เอียนนี่คันเฮาถิ่มลงเลยจังซี่ เลือดมันสิกล้าม
นี่นะครับ
ไหล
มามาพี่น้องมา
มาพี่น้องครับ ฮึบ
อือหือ
อื้อหือ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
บ่าวเอกเฮาครับพี่น้องครับ
ครับผม
เหลือลุงแบงเนาะ
เดี๋ยวลุงแบง
กับเฒ่าแก่บ่ทันมา
ครับ
ครับผม
มาที่แท่งเอียน
มื้อนี้มีเมนูเอี่ยน
ต้ม ต้มเป็ดเนาะ
ครับต้มเป็ดมื้อนี้
ต้มเป็ดต้มเป็ด
ครับ
พี่น้องฮู้ว่าได้ได้เอียนจากตัว สองตัวอีกครึ่งหนึ่ง <laughs>
เย
โอ้ยเพิ่นได้เพิ่นได้ดันเพิ่นได้ไปถ่ายทอดน้ำเบายงดีถ่ายถ่ายทอดวีซ่าเพิ่นฮ้อนวีซ่าเพิ่นจัดเลย
้ <laughs>
มื้อนี้ได้สิต้มต้มเป็ดให้เบิ่งครับ
ครับผมสูตร
สูตรได้ครับ
สูตร พี่น้องอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อรับรองว่าเด็ดคือกันแต่ว่าสิเฮ็ดมันมีหลายสูตรครับผมแต่ว่าสูตรนี้ผมสิเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งติดตามดูครับผม
สูตรลับ สูตรลับเนาะ
แต่ตอนนี้ขออันนี้ก่อน
ว่าได้ครับ
อันนี้ อันเอียนก่อน
ว่า
ไอ เอาเหมือกมันออกก่อน
เอ้ย
นี่นะครับผม คุกขี้เถ้าครับผมเอาเหมือกมันออกก่อน ตัวนี้ละเครื่องอันโอ้ยใหญ่แห้งไอ้ตัวนี้ ตัวที่มันหลุดไป
เสียดายเนาะ ไม่หมดกระดาก ซ้อนซ้อนอีกเครื่องหนึ่งไหม
ย่านอยู่
จับบ่ทัน
เออเสียดาย นี่ครับผมเดี๋ยวขอเอาเหมือกมันออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่แห้งอันนี้ยาว นี่ตัวนี้ก็สุดยอดแล้วนี่ส่วนนี้เฉพาะส่วนหางนี่ซ้ำกับตัวนี้นะพี่น้องตัวที่หายไปนั่น โอ้
ดูดังปวดเลย ลองวีซ่าจากเบายงเบาเบาอี
บ่เอ
อะลังสะออน <laughs> เดี๋ยว บัดนี้ไม้ไม้สามสี่สานั่น มีแต่ห้อยเขาแท่งหมด เนาะ
อืม
ไปขี่เก่าเขาบ่ได้พอโตซะ บ่ผ่านนี่เขากินหมดก่อน
มาแช่น้ำขี้เถ้าอีกที่หนึ่งครับผม
แช่อีกที่นึง
ครับอ่า บัดนี้เราค่อยล้างออกมันก็สิ เหมือกมันสิออกเบิดเลยบัด รับรอง
บ่ไม่ไม่สมพ่อหูดบ่ครับ
บ่ครับ ส่ำนี้ก็เหลือเฟือแล้วเหมือกบ่ยังเลยล่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเนาะ
รับรองนะครับผม
โหดอีกอีดอีดเลยว่ะ
อืม บัดนี้เราก็ล้างน้ำเปล่าออกบัดนี้เราแช่น้ำขี้เถ้าก่อนน้ำขี้เถ้ามันมีความเป็นกรดเป็นด่างนะพี่น้องนะ
ด่าง
รับรอง อืม เฮ็ดเดี๋ยวแช่ไว้สักครู่
หากระต้องเลย
ครับผมพี่น้อง
มันแม่นบ่นี่
อันนี้เดี๋ยวเรียบร้อยผมเอาเหมือกออกแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่แบบแห้งๆได้บ่ เนาะ
แม่นแม่น
ได้ได้อยู่เนาะ
รับรองสูตรนี่เด็ดครับผมลุงแบงเฮาก็มาแล้วครับผมพี่น้องครับลุงแบงวงหนูหมานเฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> มันรู้แล้วเด้
มันรู้มัน
ครับผมไปลุงแบงแป้วยังนี่
ไปเอา กระต้อง
โอเคครับผม
คือจะขัวเขาครับโอ้ขัวพริกครับ
บ่ครับ
โอ้ทอดวะ
ทอดทอด
ว่า
ทอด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 
หมอซื้อมาแต่ใส่อะ
อาทู
หมอกระทะบ่
ทอดทอดดอกพริกครับสูตรนี่
ตัวนี้ใส่ทอดดอกพริก
มันสิหอม
หอม
รับรองเลย เฮาทอดเฮาทอดแล้วก็เฮาเฮาจะเอาไปตำ ตำใส่เครื่อง
ครับใส่เครื่องครับ
เครื่องนะพี่น้องนะรับรองว่าเด็ด
เด็ดสลัตี อ้าวร้อนแล้วร้อนแล้ว แก๊สแรงแก๊สแรงครับแก๊สแรง เป็นแต่สุกบ่ล่ะครับ
นะครับผมพี่น้องติดตามชมครับผม
ติดตามชมครับ เอาครับเบาอรอด
ครับผมพี่น้อง
แนะนำแนะนำแนะนำนี่นี่
เดี๋ยวผมสิแนะนำเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อันดับแรกคือ เอาเครื่องเครื่องเครื่อง
เครื่องฮิโน
เครื่องปรุงก่อนเนาะ สิมีพริกทอดครับผมทอดแล้วเรียบร้อยเอา
พริกทอด
เป็นจังซี่
โรยหน้าบัดเทื่อนี้ เป็นพริกแห้งทอดครับผมแล้วก็
กินเล่น
หัวหอม แล้วก็ข่าตะไคร้ ส่วนนี้ เฮาสิตำใส่กันแล้วก็ใส่เกลือครับผมส่วน ใบ คุณเลิศนี่
ใบคุณเลิศ
เฮาสิใส่ตอนสุกแล้ว
ครับ
กับตัวนี้ครับผม
ใบคุณแพ้ว
อาหารแห้ง
นี่
อาหารแห้ง
อาหารแห้ง
ผักแพรวครับ
ใบคุณแพ้ว
มันแห้งมันตายเหรอ
มันแห้ง
แต่ว่า
หอมอยู่
กลิ่นมันยังหอมอยู่
หอมอยู่หอมอยู่หอมอยู่
ใส่เลย
ครับผมแล้วก็ กะเพรา
กะเพรา
ครับผม สูตรนี้บ่มีพริกแกงไตเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเจ็บ
เนี่ยเอามาโซ่โซ่ให้ยังครับ
เนี่ยโซ่ว่านี่คือขวัญใจของทีมงานอีสานออดหลอดซื่อๆบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
<laughs> โอ้คนใจคนใจครับครับ ใส่ได้จังน้อยก็ได้ดอก ใส่ยังไงครับ
ที่เด็ด
ที่ได้คือยังครับ ขมิ้น
ขมิ้นเหลือง ตำใส่ไปในเครื่องครับผมน้ำมันสีเหลืองแบบ จังสีเลย แล้วก็ บะขามเปียกนี่แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน
บัดเทื่อนี้ ตัวนี้ครับผมพี่น้อง
สะเดา
ใบสะเดาเนาะลุงแดงตัวนี้เฮาสิบ่ได้หั่นหั่นใส่เป็นอันนี้ไปเลยได้
จุ่มสิ
เฮาสิจุ่ม จุ่มไว้สักพักหนึ่งเฮาก็ซิมน้ำ
อืม
ถ้าบ่ขมจุ่มอีกเฮาก็ซิมน้ำ
อืม เอาจนพอใจ
ถ้าบ่ขมจุ่มอีกซิมน้ำ
อยู่
ซิมจนมันขมอำลำในความชอบของเฮานะพี่น้องนะ
อืม
รับรองเด็ด
กันมันบอกผมเฮาเฮาใส่เบิดเลยบ่ได้บ่บ่ต้องเอาขึ้น
<laughs> อ่าเอาละพี่น้องติดตามด้วยครับ พี่น้องเดี๋ยวผมขอตำเครื่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็ ผมตำเครื่องแล้วเรียบร้อย ก็ พริกแห้งเดี๋ยวตำลงไปครับผม น้องครับมันสิออกเหลืองเลยใส่ขี้มิ้น เวลาเอาไปลอยใส่หม้อนี่น้ำมันสิเหลืองเป็นตากินแห้งแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวใส่ตัวนี้ลงไป พริกพริกแห้งทอดครับ พริกแห้งทอดใส่ลงไปเลย ไม่ใส่เยอะครับ เดี๋ยวบอกอีกเรากินไม่ได้
เล็กหน่อยเล็กหน่อยกินบ่ได้
เดี๋ยวก็พอแบ่งจุอาจุอา
เดี๋ยวเล็กหน่อยกินบ่ได้
โอ้ผิดมันสวัสดี
อ่า แต่อย่าลืมใส่เกลือนะครับ อย่าลืมใส่เกลือด้วยพี่น้องเด้อพริกแห้งทอดนี่มันสิ มันสิเฮ็ดให้หอมกินมันสิหอม หน้าสดแห้งละพี่น้องเอ้ยติดตามดูครับผม
มันก็เข้ากัน
บ่ต้องบ่ต้องตำพริกแหลกเด้อพี่น้องเด้อ
เกลือเกลือใส่บ่เกลือ
เกลือผมตำเสร็จแล้ว
แกงมาแล้วครับเอ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นบ่แนวติดไม้ติดมือมาฝากนั่น
อ เออ
นี่เลยครับ
นั่นนั่นบ่บ่
คนมีไฟเลยคนมีไฟ คนมีไฟเลยถูกครับคนมีไฟเหรอเออ
โอ้ย
นะบ่เอก
ฮะ
เสร็จแล้วครับ
มาตอนนี้เอาเครื่องแกงลงหม้อ
เสีย
โอ้ย
เสียหางกับกิน
เครื่องเครื่องเครื่องต้มเฮาเรียบร้อยบ่แม่น
ไงก็นั่น
นะ
พริกแกง
ไงก็ตัวนี้
ตำตำพอหยาบๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องตำละเอียดละเอียดแห้งดอก
อืม
ใส่ลงไปเลยครับ นะ
นึกว่าหุ้ยเลยมาเนี่ย
เหลืองเลยล่ะ อย่าลืมนี่
สายเดียว
อย่าลืม
ที่เด็ด
เดียวมันไล่
น้ำล้างครก
ว่าอาจารย์มันไล่ไล่หาจนพอจนไปแท่งขาดเครื่อง ว่าจะแท่งแห้งแท่งแห้งนั่นล่ะมันซอดเนี่ยแท่งแห้ง
เล็ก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 เบาเอกเนี่ยนั่นเล็กดี
เด็กดี
เล็กมันยาวโหด
อ่าครับผมติดตามเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดบุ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 ขึ้นมาเดี๋ยวเราเอาเอียนลง
<laughs> อืม
ตอนตอนเอาเอียนลงนี่สิมีสูตรของลุงแบงอยู่เด้อพี่น้องติดตามดูครับผม ครับผม ขนอสองก้อนครับผมใส่ลงไปตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับลุงแบง
ใส่ไปเลยเนาะ เบิดเลยเนาะ
ใส่เบิดเลยพอดีละผม
เบิดเลย
โอ
ผมต้วงมันละ
โอ้
รับรอง
มาเป็นแต่แซ่บเลยสด
มือมือผมนี่มาตรฐานเนี่ยบ่ต้องห่วงหรอกลุงแบงเลย
สดแต่น้ำเนี่ยก็พอเอียนมาต้องไปยัง
เอียนเอาถิ่มซะ
น้ำคุณอ้วนตัวแห้งนี่
น้ำอวดตัวแห้งพี่น้องเอ้ยเมืองเครื่อง
โอ้ย
เครื่องแกงต้องถึงเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเครื่องแกงไหมเครื่อง
ต้มยำ
เครื่องต้มเฮานี่มันต้องถึง อ่ะ
เอาเอาเอาเอียนลงนอกบ้านเนาะ
ครับ อ่ะมึงมึงมึงลุงแบงสิเฮ็ดจังไดครับ
เอียนนี่คันเฮาถิ่มลงเลยจังซี่ เลือดมันสิกามมันสิเป็นแทง
บ่
น้ำมันสิบ่ อัวตัวปานใด
อ่า
เฮาเฮาสิปาดเอาเลือดมัน
บ่
ปาดเอาเลือดมันให้มันไหลลงในหม้อมันมันก็สิผสมกับน้ำต้ม
อ่า อ่า
มันก็สิอัวตัวนัวเข้ากันเลยได้บัด
โอเคครับผมจัดเลยครับ
เนาะลองมึงเปิดฝาครับ
เนี่ยสิเอาหางมันลงมากระดิ่นดิ
กันได้สดๆของโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีเลือด
มา
ไปบ่าวเอกลักกินบ่
ย่านอยู่
ฮะ
บ่เอกลากดูดแล้ว
โอ้ย
<laughs> เอาเลยครับ
เอาเอาเลยเนาะ เอาเดี๋ยว
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้มันบ่ดินละ บ่เป็นหยังใส่เลยครับ
อ้าว
ครับผมอ่ะโอเคช่วงจังหวะนี้เฮาบ่คนเด้อพี่น้องเด้อปิดไว้ก่อนโอเค ใกล้แล้วครับผมพี่น้อง มึงมึงน้ำมันหูสุดยอด อาหารอีสานบ้านๆเฮาเด้อพี่น้องเด้อดัดแปลงเฮ็ดกินแซ่บๆที่มันเหลืองนี่เพราะว่าขมิ้นครับผม ครับพี่น้อง ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งตัวนี้คือ
นี่หยัง อาหารแห้ง
ผักแพรว
บอกว่าแต่อาหารแห้ง
ผักแพรวแห้ง <laughs> ใส่เลยครับลุงแบงครับผม
<laughs> ใส่เลยเนาะ
นั่นละ ใส่ลงไปเลยผักแพรวแห้ง
คัน มันมันบ่มีสดเนาะ
มันบ่มีสวนเฮาก็ใส่แห้งมัน
ใส่แห้งมันก็หอมหอมอยู่
มันก็หอมอยู่ ครับ
เพราะว่าเฮานี่ล่ะอนุรักษ์อันนั้นเก็บเขาเขาเอิ้นเนี่ยถนอมอาหาร
อ่า <laughs> อ่าพี่น้องเดี๋ยวให้เนื้อเอียนมันแตกอีกเฮาก็ปรุงรสแล้วก็เฮาใส่หอมใส่ผัก
<laughs> เอาแก้ว กินได้
เหลือผักกระเด้าเฮาสิมาจุ่มอีกทีหนึ่ง ติดตามดูครับผม ที่เด็ดอยู่ตรงนี้
โอ้ใส่เลยครับ
บ่ครับ <laughs> จุ่ม
ผักกระเดา
ผักกระเด้าครับผม
กินและเดาบ่
แน่นี่จุ่มนะครับ
ทีเด็ดอยู่นี่ครับ
ขมอำลำแม่น
จุ่มไปก่อนสักพักหนึ่งครับ
คนนี้เด้อคนนี้เด้อ คนก่อนคนก่อน
มึงเนื้อเนื้อเอียนแตกแล้วครับผม
บ่มีผักเขาเอิ้นผักหยังผักขาดหรือผัก
ผักสไลด์
บ่ผักขาดหรือผัก
ผักไถ
ผักขาดอืมมาใส่เขาว่า กินแล้วมันคึกคักดีเขาว่าผักขาด
มันเท่ามีบ่
มีมีมีแต่ว่าสิอยู่ไสดอก
เฮาสิใส่ไปหมดพวงเลยมันรสขมมันสิออกมาเรื่อยๆเด้พี่น้องเฮาสิกะบ่ถูก รอสักครู่
จุ่มเลิกๆในตีแต่ยิ่งหนูยังยิ่งเลิก
มัน มันร้อนเดะ
บ่
<laughs>
ยิงคารูลึก
ทีนี้เดี๋ยว ปั๊บ เดี๋ยวจุ่มอันนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกินน้ำก่อน
เออเผาขึ้นเด้อ
สิขมอยู่บ่ของน้อยๆ
มึงชิมก่อนพี่น้อง อืม เอาพอดีเลย
บ่
พอดีเลยเผาขึ้นเผาขึ้น
พอดีแหละเอาคืนซั่น
เอาละพี่น้อง ต้องเรียกว่าคืนให้ผมพี่น้อง
เดี๋ยวเรามาแก่นั่นเลยครับมาแก่ที่ว่าถิ่มเด้อ
อืม ตัวนี้เอามาเอาไปแกมอีกได้ครับผมพี่น้องนี่ตัวนี้แกมได้อีก รสรสขมได้แล้วปุ้งปุ้งบนเท่นี่พี่น้องปุ้ง ใส่เบิดขวดเลยบ่ครับ
<laughs>
เส้นระบ้าพ่อ
ลุงแบงเจ้าจะขวดครับ
บอกเพราะว่าเส้นระบ้าพ่อนะ
บ่ บ่ก็มีแต่น้ำปลาขวดเดียวจะดอกก็ปรุง
บ่มันมีผงชูรสอยู่ในนี่
บ่บ่บ่
เดี๋ยวใส่ไปสอนหนึ่งก่อนอย่ามันเค็มแห้ง อ่ะ
เข้มแล้วมันเอายากเนาะ
เค็มเอาคืนยากได้ครับพี่น้องเอ้ยรสเค็มนี่เอาคืนยากแท้ๆใส่ให้เห็นเห็นกันไปเลยแค่นี้พอนะ
เอาอีกเอาอีกใส่หลายเสียบหลาย
อ่ะ
ว่า
อ่าพอละ แบบนี้ก็โอเคแล้วผม
จะอย่าคนดูเลยที่ละมันสิแตก
บ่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 ได้คนถึงเนื้อมันดอกคนน้ำไม่ซื้อ
บ่
ครับ ฮะ เอาละ
โอ้เป็นแต่แสบเนาะผักผักเอามาลงผักผักผักบัด เอาพวกผักมาลงเลย
ลงโป่งเลย
ลงแล้วก็ปรุงเลยครับ
ปรุงเลย ซิมแล้วบ่ซิมแล้วบ่
บ่ ต้องชิมก็ได้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว
บ่แซ่บแล้ว
รับรองว่ามาตรฐาน
ดึงหูบ่ออกจากแก้มเนาะ
บ่ครับ
<laughs> กันบ่ปาดอก
อันดับแรก ใบกะเพราครับผมใส่ลงไป อันดับที่สอง
คุณเลิศ
คุณเลิศครับใส่ลงไป ปาก
อันดับสามใส่เบิดเลย
อันดับสามใส่หมดทั้งถาดนี่เลยครับ
เอาตาใส่น้ำครับ
โอเคปรุงครับผม
มอมอมอฟ้าหมอปิ้นหน่อยดิ ให้มันหอมหอมหน่อยจังหน่อย
ขอคนจังหน่อย เอาละ
ได้เรื่องครับ
จวดแล้วจวดแล้วจวดแล้ว
หอม
อุ
หอมใบ้
ยหอมแห้ง
หอมใบนั่นบ่
ที่เจ้ามา
ผักแพรว
จวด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 โอ้
โอ้ย
สิได้ตัวนั้นเนาะ
แม่กล่องเห็นมั้ย
เห็นเห็นเห็น
โอเค เทน้ำครับผม
เทน้ำ
จวด
นี่นะครับ
ไหลลงเลยกันแท้ขาด
เท่ครับ
นี่นะครับ
เออ
นี่เอาปลาเครื่องนี้ลงไป
<laughs> นี่บังโต๊ะ
สงสารแต่โต๊ะเครื่องหางเครื่องนี่เลย
แต่ละต้นหอเนาะ
เจ้าหัวมันจะไปเต้นลำสิ่งนี่เลย
ปลากิ้งเหี่ยกินหมดแล้ว
บ่มาเลยมาแต่หางหัวบ่มานำ
เอาละ สุดท้ายคือตัวนี้ครับผม
โรยลงไป โอ้โหไปตัด สูนี่ไปตัดแสบดางเนาะตะแกเนาะ
นี่นะครับ
โอ้
มันเด็ดมองนี้ มันเด็ดมองนี้ครับ มันเด็ดมองนี้สุด ของเด็ดมันคือตรงนี้มันหอม เอ้ยพี่น้องเอ้ย
แสบปาก
น้ำลายแตก
แสบปากแล้วลำบากตูด
มันสิมีอยู่บ่
เอาบ่อยากซิมามึง
เป็นอะไร
โอ้ กลิ่นหอม
สิกินหอนๆจนมันเย็นบ่
เย็นก่อน เราจะเอาหอนๆก่อน
อืมขมลำนี่ครับ
เสด็จเลย
ขมมาก เค็มนิดๆกลมกลมครับกลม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 
ความนัวของ เครื่องต้มนี่สุดยอด
สุดยอดแฮง
ฝากไว้เองนะครับนี่
โอ้
หักเลยก่อยๆให้เจ้า
โหแม่นบ่ครับ ผมส่งขึ้นได้บ่ครับ
ลุงแบ่งลุงแบ่งมาหักบ่เองว่าจะให้ตัวนี้ว่าแต่นะ
ส่งขึ้นได้บ่ครับ
เออ ทีมงานเฮาชวนตีให้ห้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม
แต่ว่าคมลำดีแฮง
เย็นเย็นเลยได้เนาะ
เย็นแล้ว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 
ชวนเลยอย่าเป่าอย่าเป่าชวนเลยชวนเลยชวนเลย
ฮึบ
โอ้ย มันหอนด่วนโอ้ย
ลุงแบ่งวงนูมานเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ห่วย
ว่าสิกินเย็นว่าสิกินร้อนเย็นครับผม
บี้บี้เอียนอย่างสิขมเด้อ
บีเด้าดีบีเด้าบีเด้า
โอ้ยเสียบอยู่ล่ะ
เสียบเสียบ
มาเด้อพี่น้อง
แกเฮาครับผมเอาแล้วครับผม
ส่วนหางมันเลยนี่นี่ส่วนหางมันเลย เออ
มากินกันเด้อครับ
เอกเอิ้นบ่าวยงแน่
อู้แต่ว่าต้องเป่าก่อนเลย
เป่าหนะครับ มันร้อนเด้ครับ
ว่าสิบ่เป่าเลย <laughs> ว่าว่าจะกินแต่ห่อน เนาะ
ว่าสิกินนอนๆเย็นเบิดเนาะ
เย็นเบิด
อืม
จวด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 
แซ่บดีเนาะเย็นมันกับเย็นส่วนนี้เข้ากับ
มันมัน
มันดี
มันเนาะ
สดๆเด้
มันกับ แบบว่าเนื้อมันกับ
มันสด
มันได้มาใหม่เนาะ
แม่น
อืม
สดสด
มันฝีมือคือฝีจังไดนี่ฝีแทงคือจังไดฝีมือ
ฝีมือฝีมือฝีมือ
ที่มือที่มือ
ฝีมือล้วนๆเลยบ่
ฝีมือล้วนๆเลยเลย
โอ้
บ่ได้ใส่ตัวช่วยเลย
บ่ได้ใส่ตัวซอยเลยบ่
เออ
บ่
เออ
มาเด้อครับพี่น้องครับมากินนำกันครับผม
แน่บัดนี้หน่วยซิวบ่ได้ใส่หน่วยซิวเลยบ่
อืมหน่วยเชี่ยวลงบ่ทัน
บ่โอ้
กัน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 ฟีนั่นต้องไปหาหมอครับ
เอ้ยเอาอีกเอาอีกจังไดก่อน ไป
อีหน่อยก่อน เออ
เอ้ย
อืม
บ่าวเอกจัดเนื้อมึงดู
สุดยอดสุดยอดเลย
อืม คมลำดีไง
สามสองจังหวะนี้จวด ฮึบ นั่นละ
ผมบอกอยากบรรยายครับ
โอ้แซ่บแซ่บเลย
ก่อนห่อนตกก่อนห่อน
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เหลือต้นพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพเนาะ
เด้อครับกินด้วยกันครับนะ
จนบ่ได้กินต้มเอียนเนาะ
เออ
โอ้แซ่บเลย
หากินต้มแบบนี้ยากเด้อ
แต่ว่าเอียน
ตัวนี้เข้าไปหากินกับมือเลยนะ
แต่ว่าเอียน
อ่า
ไปหาแท่งมามา
เอียน
กิน
เมื่อยๆมาเฮ็ดกินนำกัน
แม่นครับ
แต่ว่าเอียนบ้านเฮามัน
มันแซ่บแล้ว
เอาบริษัท
มันโอเคดอก
มา
ซีมังซีมังซีมังเจ้าซีมัง อืมจะในจะดอก
อย่าดอกแห้งเด้อมันสิขาดเครื่อง
โอ้ไปได้อัน
อืม
ไปได้วิชามากับเบาเอ
ดอกอี
เออ
อะลางสะอ่อน
เบาเออลังสะอ่อนเนี่ย
ได้ได้ได้มาหลายโพด
โอ้ย
อืมเดี๋ยวมาได้ปวดขาดเครื่อง
ลื่นอาจารย์มัน
อืม
ขาดเครื่องขอเลาะ
เอ
แห้งหลายเดียวแห้งหลายเดียว
อ คนแห้งดีเนาะกินดอกพริกได้ อืม
พี่น้องเดี๋ยวผมขอ ใส่ข้าวพร้อมเด้อ
ใส่ข้าวพร้อม มันบ่ฮ้อนดอกมันเย็นแล้ว
โอ้ย โอ้ยตัวกันดอก
<laughs>
ลุงแบ่งสดจนเสดือเลยเอาแม่มาเด้อพี่น้องมา
เสด็จ จดเสด็จ บึ้ม
อืม
เป็นไงครับ
อืม
อืม
พี่น้องเอ้ย อันดับแรก รสขมนี่
อืม
ตำไปก่อนเลยรสขมตำปุ๊บ บ่ได้ขมแห้งขมอำลำ
คงพอดี
บ่เลยเครื่องต้มมันมาความหวานของเนื้อเอียนเข้ามาในลิ้นเฮากลมกล่อมเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
จังซี่เลยครับผม
ครับผม แซ่บแล้วเนาะ
รับรองสูตรนี่มันจวดอีหลี
อืม แซ่บแล้วเนาะพ่อแบ่งบ่ปากว่าๆเลย
ลุงแม่งบ่ปากเลย
โอ้ย
กัน
ตาแกก็บ่ปากว่าๆเลย
ปากปากบ่ได้เด้มันแสบ
คันมองได้เอียนลาย
<laughs> มามาเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ทีมงานไปแท่งเด้อครับ
อืม
ใช่ครับ
แท่งเอียน
ใช่
แท่งเอียน
ทีมงานมันหู
อืม
เอาเอา
นี่พี่น้อง
จัดไป
ถามว่าคมเนี่ย กระเด้าที่เฮาจุ่มแบบอย่าเอาถิ่ม
อืม
ผู้ใดมักขมเฮาวางไว้จั่งซี้
จัดเลยครับ
อืม รูดจั่งซี้เลย
อืมหลุดปื๊ดเลยครับ
จวด
ก้างทิมบ่ครับ
น้องเอ้ย เนาะ
ก้างให้ทิมบ่
อืม
โอ้ยบ่เอกน้ำลายแตกแล้วมะให้บ่เอกกินแหน่
น้ำลายแตก ชัดมาเลยเลย
นี่มันบ่สดแห้งมันตายก่อนบ่ได้เลือดมัน คันได้เลือดมันไหลออกมาจักหน่อยนี่
ลองลองมึงจะคำ
เนื้อมันสิน้ำมันสิอ้วนตัวกว่านี้เด้
โอ้ย
อืม โอ้เจ็ด
ส่ำนี้ก็จวดแล้ว
แต่ว่านี่มันก็เนาะ
เจ็ดสมัยก็สุดยอดแล้ว
อืม
โอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่ง
เห็นบ่นี่ มันเลือดมันแขนข้างในมันเป็นแทงนี่
ดีดโอ้ย
ฮึบ
เอ้ย
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วครับพี่น้องครับ
สุดยอดเลย ขนาดบ่ได้ไปแทงนั่นเนาะ
โอ้ย
อืม
ครับ
ขนาดบ่ได้ไปแทงนี่เพิ่นนี่นี่
เนาะ อืม
ให้มาเฮ็ดกินได้ในสถานที่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
ยังมีหุ่นส่วนเดี๋ยวไม่กินได้เพิ่นเนี่ย <laughs> อู้แซ่บเลย
<laughs> ถ้าบ่มีเถียงเถ้าแก่นี่เราบ่มีหม้องเฮ็ดกินเลยเดะบ่าวเอก
บ่แล้ว
สำนักงาน
พูดแล้วจะได้หากตาไปกินข้าข้าน้องดิข้าตาแล้วเนาะหากตาไปกินเลย
เออ ได้สถานที่ในเถ้าแก่เรานี่ล่ะพี่น้องครับ
แต่ว่าแซ่บเลย แต่ว่าสูตรนี้ได้มาแต่ไสเนี่ย ใส่ไปกระเดานี่
อืม
สูตรนี้ได้มาจากอ้ายอันนี้อยู่โพธิ์ชัย
รอไล่น้ำลายไหลหน่อย
<laughs> จวดเลย
มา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 
ฮึบ อื้อฮื
อืม
อ
เออ
แน่นอนเนี่ยสูตรนี้
ไม่แห้ใส่เข้าไปเครื่องนึงเผ็ดคักเด้อบ่เด้อ ดี
บ่เอก
น้ำตาสิแตกเลยครับ น้ำนี้จังหน่อย อุ้ย เผ็ดอีหลีเด้อ พ่อแบ่ง
จะเลื่อน
จุดเด็ดอันนั้นเลยบ่ปากเลยพ่อแบ่ง
จะเลื่อนหาหนึ่ง
พ่อแบ่งบ่ปากเลยถือถือไปดอกนึงเผ็ดแห้ง
โอ้ย เผ็ดครับเผ็ดเผ็ด
<laughs>
มามาพี่น้องมา
มาพี่น้องครับ ฮึบ
อือหือ
อื้อฮือ สุดยอด
แน่นะ
เบิกบรรยายเลย
มันเผ็ดอีหลีบ่นี่ลองมึงนี่นะนี่
ลองเบิ่ง
มันเผ็ดบ่นี่เนาะ
มันเผ็ดบ่ให้
บ่เผ็ด
บักบัก
มึง
บ่เผ็ด
งอลองของนี่เนาะ
เอาลุงแบงค์จัดเบิ่งดูครับ
บ่เผ็ดดอก
ตั๊กแตนเจ้ยฮึบ
อืม
อืม
เอ้ย
อืมหวานด้วย รสหวาน
ทานง่าย
เนื้อเอี่ยนมันสดๆมันหวาน
ทานง่าย อันอันเอาน้ำไม่แน่ครับ
<laughs>
อู้
มามามาพี่น้องมา
มาครับผมพี่น้องครับกินกัน
ไผปลูกบ่พี่
กินกันกินกัน
ครับผม
แล้วก็แท่นนี่ไผปลูกเนาะ
<laughs>
มาเวลาอู้ย
เสียจัดเป็นสักกี่กัน
โอ้
โอ้ย
แสบคอเลย เผ็ด
โอ้ถือว่าสุดยอดเนาะ
ข้าวนี่สุดยอดเลย
เรื่องแซ่บ
แซ่บๆเลย
แซ่บแม่
หมูมีข้าวเลยครับ
อืม
ไม่ใช่
นี่อยู่
นี่
ข้าวอยู่ครับข้าวเดียว
จังหน่อยนี่จังหน่อยนี่
ข้าวเดียวจะหน่อยเบิร์ดครับ
<laughs>
โอ้ยแซ่บๆเลย
<laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานเฮาบ่นัวหัวม่วนเนาะ
ครับผม
บ่เอกเนาะ
แม่นครับ
ฮึบ
มามามา
โอ้แซ่บๆเลยเนาะ
เอ้
โอ้ย
ย สูตรนี่พี่น้องเอ้ยมึงเอาในคลิปเด้อ
อืม
โอ้
จำบ่ได้แล้ว
เป็นพี่น้อง พี่น้องอยู่กรุงเทพก็สิอยากอยู่เนาะ
เออ
เสียเสีย
เอ้ยเหลือต้นเพิ่นอยู่
ครับ
พี่น้องทางกรุงเทพ
ครับเสก
ครับ
ครับครับนี่ว่าสิเอาเอาหัวให้
โอ้มันก็แสบแล้วเนาะ
น้ำตลาดก็รีซื้อมาต้มมันก็ว่าคือแซ่บบ่แซ่บคือเฮามาแทงเด้เนาะแทงบ่เนาะ
นี่นี่นี่หัวหัวเนี่ย เอ้ย สุดยอดแฮง
บ่บ่ เราไปซื้อจากตลาดมา
ตลาดมันจักเขาเอามาแต่ไส
มาเฮ็ด มันบ่ได้อรรถรส
แม่น เขาขังไว้หลายมื้อพร้อมมันจ่อย
มันต้องไปแทงเอง
อืมเรามานี่เรามาแทงกินเลย
สัวแทงสดๆมามาต้ม
มัน
เนาะ
แทงแล้วเรามาเฮ็ดกินในกันเมื่อยเมื่อยมาเฮ็ดกินในกันเนาะ
แซ่บ
มันแซ่บครับพี่น้องครับ
แต่ย้อนตัวคนไปเรียนวีซ่ามา
อืม
แทงแนวหนึ่งอย่าไปแทงแห้งคือแทงเอียนเด้
<laughs> เว้านัวหัวม่วนเด้อครับพี่น้องเด้อมา จวดๆนะกันครับผมพี่น้อง แซ่บขนาด อืม
เสียบปากลำบากตูด ที่ดีตัวนี้ออกห้อนข้อเลย
อืม
เติมห้อนๆอีกบนนั้นนี่เรียกห้อนเออ
ดูหัวดูหัว
นี่เลยพ่อแม่เจ็บ
ดูหัวแซ่บ
โอ้เสียดายตอนนั้นเนาะ
เนาะตอนนั้นกินได้อยู่
เออ
จ้ามันเถอะ
เนาะ เรา
มือนมือนไปเบิ่งเลยผู้ลางๆดี
โอ้ยปล่อยปล่อยมันไปปล่อยมันไปเอออย่าเอาเบิดเลยเถอะเอาเครื่องเดียวก็พอ
มันไปไป เพราะปลาเค็งไรตอนแล้ว ปลาเค็งไรตอนใส่นะ
อย่ากินเบิดหลายจงไว้มันเป็นออกแม่แพ้ลูกแม่เครื่องนึงน่ะ
เมียน อืม
แล้วแต่เครื่องหางมันมากก็พอเครื่องหัวมันไปหาออกแม่แพ้ลูก
เมียน
อื้อหือ อืม
อืม
ผักครับผมพร้อมบักพริก
จัดการเนี่ย
อืม
จัดการแล้ว สุดยอดแล้ว เออ
เอาขมบ่พอหูดผักกระเด้าเลยครับผม
เอาลงมาอีกเที่ยวไปอีก
จังซี่เลย
เบิดระบบ
นี่คือมีแต่กระแตนเนาะเนาะ
ลงมา
โอ้ยผมแม่อ้าวคอยห้างเจ้าแห้งเนี่ย
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะ
จัดเลยครับจัดเลย
มันแม่นบ่ โอ้ยมันมันมันย้อนสอนล่ะบัด
อ่า อืม
นี่เลยเนาะ
เตรียมหมอเนี่ย มาได้ใส่อีกแล้ววันเธอนี่
โอ้ย
เฮ้ เออเฮ้ยพ่อแม่
อืม
ตะกะแตนเต้นมาได้ใส่นี่
อืม มันเต้นไปได้ด้วย
โอ้
มันเต้นไปได้
นี่พี่น้องเอ้ยอู้
โอ้ยหน่วยนึงก็บ่แห้งเลย
พี่ยอดให้
เขาเขาไปซะ
อ้ายอู้ถึง
เออ
ถึงเถือดถึงใจแห้งพี่น้องเอ้ย รสชาติเผ็ด
เดี๋ยวเขาว่าถ้ากระแตนต้นนั้นมันโดดมาใส่จานข่อยได้ยังไงวะ เลยกินไปเลย โอ้โห นี่ผมว่าเผ็ดครับ ถ้าพี่น้ำตาแตกแล้วครับ เจ้าคือจำเร็วจะบ่เนี่ยบ่แม่เผ็ดบ่
เผ็ด
ผมมันลำดีเนาะ
เขาก็ฮ้อนเพราะเขาตอนนี้
ผมมันลำเลยเนาะ
ต้มเอี้ยก็ต้ม ก็ฮ้อนๆเนาะฮ้อนก็เผ็ดนี่แหละ
รสชาติรสชาติลงตัวบ่
อืมลงตัว
สุดยอดเลย กลมกล่อมเนี่ย
ผมมันลำเลยเนาะ
ขนาดส่วนหนายังห่อน
ถึงเครื่อง
แซ่บเลย
ถึงรส เด็ดเผ็ดร้อนอือ นะครับ
เอาครับ กันเลยครับ เอ็นเนี่ย
เบื่อเบื่อกันเหมือนแล้วครับผมพี่น้องเพราะว่า
เบิ่งมาทีเลย
มันเผ็ดแห้ง ถ้ารสชาติการเผ็ดแบบนี้ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่พริกน้อยๆแต่ว่าผู้ใดมักเผ็ดนี่ เฮาโรย โรยลูกโดดทั้งหน้า
อืม
ผู้ใดมักเผ็ดก็สิส่วนลูกโดด
แม่น
มันจะเป็นลักษณะจั่งซี้นะพี่น้องนะ
ทอดเลยลูกโดดทอด
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตามสูตรตามวิดีโอที่เฮ็ดมานี่ละ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไปส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บอีสานอดโหลด
อีสานออด
เออเดี๋ยวเล็กแค่เย็นนี่ให้เขาสื่อระเบียบ ให้เขาสื่อระเบียบ
เรียกผมนี่
เอาเอา เดี๋ยวเหล็กแท่งขาดหรือเดี๋ยวเหล็กแท่งอยู่
ว้า
เอาทั้งขาทั้งยูเถอะ
<laughs>